จากคลิปการลงรองพื้นด้วยแปรงฟองน้ำกับนิ้วมืออันไหนดีที่สุดคลิปนั้นมีคนชมเมคอัพอันนี้นะจ๊ะว่าเฮ้ยแต่งยังไงทำไมมันช่ำจังเจ๊ก็เลยกลับมาทำคลิปแต่งหน้านะจ๊ะลุคนั้นให้ดูอีกทีนึง recap ให้ดูนะจ๊ะขอบอกว่าคลิปนี้เนี่ยเจ๊ได้ inspiration มาจากช่างแต่งหน้าดาราท่านหนึ่งที่ชื่อ spite.19 นะคะทุกคนช่างแต่งหน้าคนนี้จะเป็นช่างแต่งหน้าที่แต่งดาราแบบเยอะมากแบบนี้นะจ๊ะแต่ว่า signature ของลุคของเขาอะก็คือเขาจะแต่งหน้าแบบฟุ้งๆนัวๆผิวแบบ clean clean ตา clean clean แต่แบบเล่นแสงเล่นเงาทุกคนแล้วก็ความฉ่ำของผิวแก้มความขนตาเรียงเส้น dolly eye แบบชัดๆเลยอย่างเงี้ยนะคะเธอมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยสวยอะชอบโดยเฉพาะลุคแต่งหน้าของใบเฟิร์นพิมชนกคือชอบทุกลุคกับน้องเก้าสุภัสราถ้าเกิดว่าคุณ spite.19 ปล่อย ไอ จี Makeup Look ของสองท่านนี้ออกมาทีไรเจ๊คือแบบอดใจไม่ไหวที่จะแบบว่ากดไลค์ให้ทุกทีใน ไอ จี นะคะทุกคนค่ะก็เลยลองแกะเมคอัพของคุณ spite.19 มาแต่งดูนะก็ได้ประมาณนี้นะคะทุกคนขอบอกก่อนว่าแกะมาเป็นแบบ inspiration นะแต่ copy and paste เลยไม่ได้เพราะว่าด้วยฝีมือด้วยลายเส้นของเขาอะไรอย่างเงี้ยเจ๊ต้องเรียนรู้อีกเยอะนะคะทุกคนแต่อันนี้ก็คือดูแล้วก็ลองทำตามได้ประมาณนี้นะจ๊ะและใครที่ชอบลุคนี้ชอบคลิปนี้นะจ๊ะขอไลค์คอมเมนต์แชร์ใน Facebook Fanpage ที่ดูอยู่ตอนนี้เลยหรือถ้าเกิดว่าใครดูใน YouTube ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเอาไว้รอเลยนะจ๊ะเพราะว่าลุคนี้บอกเลยว่าดูเหมือนไม่มีอะไรแต่แบบเฮ้ยแต่มันก็รายละเอียดเยอะเนาะไปดูกันว่าใช้อะไรแล้วแต่งไงบ้างจ้าขออัปเดตสภาพผิวของเจ๊ตอนนี้ก่อนนะจ๊ะสภาพผิวของเจ๊ตอนนี้ก็จะเป็นผิวที่มีรอยสิวค่อนข้างเยอะนะจ๊ะแต่ก็จางลงไปมากแล้วจากการแบบรักษาอะไรไปเยอะเงี้ยแล้วก็มีรอยใต้ตาคล้ำแต่ช่วงนี้ผิวเจ๊สีอ่อนลงก็เลยเปลี่ยน corrector เป็นสีพีชนะจ๊ะซึ่ง corrector สีพีชตัวนี้ได้มาจาก palette ของ Makeup Forever เอช ดี Skin All in One Face Palette นะคะทุกคนขอพูดถึงตัว palette นิดนึงนะคะทุกคน palette ของ Makeup Forever ตัวนี้เป็น palette ที่มีทั้ง concealer corrector blush on แล้วก็รองพื้นแบบครีมก็คือให้มาครบเลยนะจ๊ะซึ่งในลุคนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้จาก palette นี้เลยเจ๊ลง corrector สีพีชลงไปก่อนอันนี้จะช่วยปรับสีผิวให้มันเป็นสีผิวปกติแต่ว่าอยากได้ใต้ตาที่มันมีความสว่างขึ้นมาด้วยก็เลยใช้คอนซีลเลอร์ที่มีความสว่างกว่าสีผิวจริงเนี่ยลงตามไปนะจ๊ะทุกคนสังเกตว่าตอนเจ๊ลงอ่ะเจ๊ใช้พู่กันแตะเนื้อคอนซีลเลอร์แล้วก็ corrector มาแล้วก็พักไว้ที่มือก่อนแล้วค่อยลงในจุดที่ต้องการแบบน้อยๆนะจ๊ะแล้วก็ใช้ความร้อนจากนิ้วมือในการกระจายตัวคอนซีลเลอร์แล้วก็ผนึกตัวคอนซีลเลอร์ให้มันอยู่กับผิวให้ดียิ่งขึ้นพอเราลง corrector เราใช้นิ้วมือ blend มันแล้วเนี่ยรอสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยลงคอนซีลเลอร์ตัวต่อไปนะจ๊ะรองพื้นที่ใช้ในลุคนี้เจ๊ใช้ของ Pat McGrath Skin Felt Foundation เธอมันเป็นรองพื้นที่ราคาโหดร้ายมากแต่มันดีมากจริงๆนะจ๊ะถ้าเกิดว่าใครเห็นไวรัลเมคอัพแบบ porcelain แบบตุ๊กตากระเบื้องเคลือบที่เป็นไวรัลใน TikTok อยู่สักพักหนึ่งเจ๊ก็จะลงด้วยฟองน้ำของ Brush ทูนะจ๊ะ เป็นฟองน้ำแบบหมาดนะจ๊ะ อันนี้แบบชุบน้ำแบบหมาดๆแล้ว ลงไปปุ๊บ ตรงไหนต้องการความ coverage เพิ่ม ก็จะแตะลงไปเป็นครั้งที่ สอง จะได้ผิวที่กริบมาก แต่เป็นงานผิวแบบบางมากอะเธอไม่รู้จะพูดยังไง คือมันเลิศอะต้องให้มันเซ็ตตัวก่อนนะจ๊ะ ถึงจะลงอันอื่นต่อได้ เจ๊ก็จะลงตัว brush on จาก palette ของ Make Up Forever แล้วก็ลงด้วยการใช้ฟองน้ำที่เราลงรองพื้นเมื่อกี้นี้แหละ เพราะว่าเมื่อกี้เราลงรองพื้นไปปุ๊บ รองพื้นมันผนึกตัวเป็น layer แรกแล้วใช่ปะถ้าเกิดเราปาดตัว brush on แบบครีมแบบเปิดเปิดเปิดลงไปบนผิว ด้วยนิ้วมือด้วยความแรงๆเนี่ยมันจะทำให้ layer ของรองพื้นมันเคลื่อน ฉะนั้นเจ๊ก็เลยใช้ฟองน้ำจิกสีขึ้นมา blend บนหลังมือแล้วก็ลงไปบนแก้มบนตาแล้วก็สันจมูกคางที่เหลือก็ลงไรผมลงกระบอกตานิดหน่อยเพื่อให้สีมันดูมีความเชื่อมโยงกันนะคะทุกคนคะแล้วเจ๊ก็จะใช้ตัว shading แบบครีมที่มันมีอยู่ใน palette ของตัว Make Up Forever ตัวนี้ จริงๆไม่ใช่ shading ด้วย ตัวนี้มันมีความแบบเป็นเงาแต่โปร่งแสง มันเป็นตัว bronzer มากกว่านะคะทุกคน แต่ว่าเจ๊จะใช้ bronzer ในการ shading คือสร้างเงาไม่ได้หนักมากเป็นเงาบางๆ ก็สร้างเงาแบบนี้เลยนะจ๊ะตามที่ลงให้ดูแบบนี้ จากนั้น blend ด้วยฟองน้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าส่วนไหนที่มันดูแบบเยอะเกินไปอย่างเช่นแก้มมันแดงเกินไปหรือตัว shading หนักเกินไปเนี่ยเจ๊ก็จะใช้ฟองน้ำที่มีรองพื้นเหลือติดอยู่นิดนึงเนี่ยมา tap ให้ตัวสีส่วนเกินอ่ะมันดูบางลงนะจ๊ะ จากนั้นลงแป้งฝุ่นโปร่งแสงของ Make Up Forever สี Rosy ตัวนี้เพื่อเซตทุกอย่างให้มันอยู่กับที่จ้ะทุกคน ขอพูดถึงตัวแป้งฝุ่นโปร่งแสงของ Laura Mercier Translucent ตัวนี้นิดหนึ่งนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นตัวแป้งฝุ่นโปร่งแสงที่มีสีแบบทางโทนแดงอะสีชมพูชมพู มันจะช่วย tone up ผิวให้มันมีความสว่างขึ้น แล้วก็มีความละเลื่อขึ้นค่ะทุกคน หลังๆเนี่ยเจ๊แต่งหน้าที่แบบว่าต้องการให้ผิวมันดูมีความ tone up แดงๆก็ออกมาหน่อยเนี่ยเจ๊จะใช้ตัวแป้งฝุ่นโปร่งแสงตัวนี้ค่ะเธอ แล้วก็ใช้บ่อยมากด้วยนะ เพราะเจ๊พบว่าผิวมันมีความสวยขึ้นแล้วก็ละเลื่อมากขึ้นจริงๆอะ เมคอัพแบบสีๆในคลิปนี้จะมีอยู่แค่ สอง ตัวก็คือ palette ปัดแก้มของ Dasique Blooming Your Own Beauty สี ศูนย์สี่ Beige คณิตนะคะทุกคน แล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นของ Kiko Milano Unlimited Blush ตัวนี้นะคะทุกคนจะเป็นสีชมพู coral ที่ไล่โทนมา เจ๊ก็จะลงตัว Dasique ตัวที่มีความตุ่นๆเราลงไปก่อน แล้วก็ไล่ความสว่างขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ตามด้วยสีของ Kiko Milano นะคะ จะเห็นว่าเจ๊ใช้ลงทั้งแก้มทั้งตา จมูกสันจมูก คือลงแนวเดียวกับ blush on แบบครีมตะกี้เลย แต่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือลงในส่วนของปากด้วยนะคะทุกคนจะงอยปากบนล่างนะจ๊ะ สีของ Kiko Milano ที่มันมีความชัดแล้วก็สว่างขึ้นเนี่ยเจ๊ก็ลงเป็นอันสุดท้ายตรงช่วงปลายตาบนล่างนะคะ สีที่ให้ความเงานะคะทุกคนเป็นสีน้ำตาลของ Hermes ตัวนี้จริงๆไม่ต้องใช้ของ Hermes ก็ได้นะ ใช้สีที่มีความแบบใกล้เคียงกันก็ได้ ของ Hermes ตัวนี้มันจะมีเรื่องโทนแบบน้ำตาลที่ติดแดงส้มตัวนี้ แล้วก็สีเทาๆ แต่เป็นเทาที่แบบยังมีความติดเหลืองหน่อยหนึ่งสำหรับเจ๊เจ๊ชอบสีนี้มากเพราะว่าสามารถใช้มาทำเป็นเงาได้นะคะทุกคน โดยการ blend เงาจากตาขึ้นไปคิ้ว แล้วก็ลงมาที่ หางตาแล้วก็ข้างล่างนิดนึง มันจะเป็นเงาที่ไม่ใช่สีน้ำตาลอ่ะ มันจะเป็นสีเทาๆ เหมือนเป็นเงา แต่ว่าไม่ได้ให้สีเยอะ ใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลแบบอ่อนๆ มากๆ มาทำเป็น dolly eye ด้านล่าง ให้มันมีความชัดเจน แต่มันไม่โป๊ะสำหรับอายไลเนอร์อันแรกเนี่ยเจ๊จะใช้ตัวสีน้ำตาลอันนี้จาก palette ของ Hermes นะจ๊ะทำเป็นอายไลเนอร์บนแล้วก็ล่างตามแนวนี้เลยนะจ๊ะ โดยใช้แปรงในการ blend ให้มันดูมีมิติมากยิ่งขึ้น แล้วก็เพิ่มเติมมิติตรงหัวตาด้วยการแบบดึงหัวตาออกมานิดนึง แล้วก็ blend สีน้ำตาลตัวเนี้ยเข้าไป มันจะทำให้ตาของเรามันดูมีรายละเอียด detail เล็กๆ บางอย่าง ที่ถ้าเกิดว่าไม่เข้ามาจ้องใกล้ๆ เราจะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยตรงนี้ลงอายไลเนอร์สีเข้มหรือว่าเงี้ย เห็นปะพอทำเสร็จแล้วปุ๊บตามันดูมีมิติมากขึ้นเลยจ้ะ จากนั้นก็ใช้ตัวอายไลเนอร์ของเคสที่เป็นเส้นเล็กเรียวๆเนี่ยกรีดทับลงไปอีกหนึ่งอีกทีหนึ่งเพื่อความชัดเจน ส่วนคิ้วเจ๊จะใช้ palette คิ้วของเคส Designing Eyebrow นะจ๊ะทุกคน มันจะมีสีแบบนี้มาข้างๆด้วยนะคะทุกคนคะ เราก็ใช้แบบในการผสมสีไปกันด้วยกันได้นะ แต่ว่าในลุคเนี้ยเจ๊ใช้สีนี้ เจ๊ชอบแปรงของเขามากนะ เพราะว่าแปรงของเขาตัวพุ่มๆเนี่ยเป็นแปรงที่เหมือนดีไซน์มาแล้วว่าเหมาะกับการใช้มาจิกสีของคิ้วแบบฝุ่นๆแบบเนี้ยทุกคน มันทำให้เข้าซอกของคิ้วได้ง่ายขึ้น ข้ามมาทาปากกันก่อนนะจ๊ะทุกคน เจ๊จะใช้สี lip liner ของ โฟร์ ยู ทู Blending Lip Liner สี ศูนย์สอง Peony นะจ๊ะ อันเนี้ยลงตรงกลางปากบนและล่าง ให้มันดูมีสีสันขึ้นมานิดนึง แล้วก็ blend ด้วยนิ้วมือก็ได้ มันจะทำให้สีดูฟุ้งขึ้นนะจ๊ะทุกคนคะ เจ๊จะใช้สีที่มันมีความแบบสีแดงเลยอะจ๊ะ เป็นสีของ Tarte Maracuja Juicy Lip Liner นะจ๊ะ สี Red เอามาลงตรงปากด้านใน ปากด้านใน แล้วก็ปากด้านในบนข้างล่างเลย แล้วก็จะงอยปากบน จะงอยปากล่าง blend แล้วก็ทับด้วยตัว gloss ของ L'Oreal Plumping Gloss Eye Heighten สี สี่หนึ่งสอง นะคะทุกคน ไม่แน่ใจว่ายังมีวางขายอยู่ไหมนะ ใน Shopee Lazada รู้สึกว่าจะมีเป็นร้านแต่ไม่ใช่ Official แล้ว มันเป็นตัว gloss ของ L'Oreal ที่เจ๊ชอบมากที่สุดเลยนะจ๊ะ แต่ตอนนี้เหมือน L'Oreal จะไม่ได้ผลิตแล้วมั้ง เพราะว่าใน Official ของเขาไม่มีขายแล้ว ก็หาอันที่มันแบบว่า เออ สีใกล้เคียงหรือเป็น gloss ใสๆมาลงก็ได้นะจ๊ะ จากนั้นดัดขนตาปัดมาสคาร่าแล้วก็กรีดอายไลเนอร์ pencil ของ Kate Super Sharp Liner ตัวนี้นะจ๊ะทุกคนพูดเลยว่าเป็นอายไลเนอร์ที่แบบเส้นเรียวเส้นเล็กน้ำหมึกไหลต่อเนื่อง แล้วก็ให้ความคมเหมาะกับงานคมๆแบบนี้มากนะจ๊ะ เจ๊แต่งเสร็จแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้ มันก็สวยนะคะทุกคนแต่เจ๊รู้สึกว่ามันขาดรายละเอียดบางอย่างไปนิดหน่อยนะจ๊ะ เจ๊ก็เลยอ่ะขอเติมตาอีกนิดนึงด้วยการจับช่อขนตานะจ๊ะ โดยวิธีการก็คือใช้แหนบติดขนตาเนี่ยจกเนื้อมาสคาร่าขึ้นมา แล้วก็จับช่อขนตาให้มันดูมีความแบบเป็นเส้นที่ชัดเจนมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าใครจะติดขนตาปลอมก็ได้นะคะทุกคน เพิ่มตัวถุงใต้ตาด้วย Melinda Glitter Glow Shadow and Liner สี ศูนย์หก Angel Tears นะคะกรีดลงไปที่ตาด้านล่างนะจ๊ะ มันจะทำให้ตาด้านล่างของเรามันดูนูนขึ้น ดูเป็น dolly eye ที่ชัดเจน เติม glitter ของ ทรี ซี อี สไตล์อนันดานะจ๊ะ สี Petal นะคะ ตัวนี้ด้านล่างนิดหน่อย ด้านบนนิดหน่อย ให้มันดูมีความวิบวับเวลาต้องแสง แล้วก็จะพามได้ลุคนี้มาครอบครองจ้ะ และนั่นก็คือทั้งหมดของการแต่งหน้าในลุคนี้นะจ๊ะทุกคนแต่งหน้าตาม makeup artist ดาราคุณ spite.19 ใครชอบเมคอัพประมาณนี้ก็ไปตาม ไอ จี เขากันได้นะจ๊ะเพราะว่าทุกแต่ละลุคคือสวยมากแต่ว่าในลุคนี้เจ๊ไม่ได้ใช้ขนตาปลอมแบบต้นแบบนะคะทุกคนเพราะว่ากาวติดขนตาหมดยังไม่ได้ไปซื้อเลยก็เลยอาจใช้วิธีการต่อขนตาการจับช่อขนตาด้วยมาสคาร่าให้ดูแทนนะจ๊ะก็หวังว่าจะชอบลุคนี้นะจ๊ะเต็มสิบให้เท่าไหร่คอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อแต่คลิปนี้เจ๊ขอลาไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวจะมาลองแต่งลุคอื่นๆของเขาอีกเพราะว่ามันจะมีลุคที่แบบคือมันแบบไม่ใช่สายฝอมันคือมันคืออะไรไม่รู้ให้คำนิยามไม่ถูกแต่สวยสวยมากชอบการเล่นเงาเล่นแสงของเขานะคะก็เดี๋ยวจะลองมาแกะให้ดูอีกนะในคลิปหน้าจ้าแต่คลิปนี้เจ๊ต้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า